นิทานจีนเรื่องให้หมวกคือการให้คำยกย่องชมเชย บัณฑิตหนุ่มผู้หนึ่งจะเดินทางไปสมัครทำราชการในเมืองหลวง เมื่อไปร่ำลาครูของเขาครูได้อบรมสั่งสอนว่าการไปรับราชการทำงานอยู่ในราชสำนักนั้น จะต้องระวังรักษาเกียรติและรักษาหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด เมื่อเขาไปเป็นคนใหม่ต้องรู้จักเคารพผู้อาวุโสด้วย บัณฑิตหนุ่มยิ้มแย้มตอบว่า ข้าทราบดี ท่านอาจารย์ข้าเตรียมหมวกไปด้วย100 ใบ เมื่อพบใครก็ให้หมวกเขา1 ใบ รับรองว่าทุกอย่างจะราบรื่นแน่นอน อาจารย์ได้ยินเช่นนั้นจึงกล่าวว่า เจ้าเป็นถึงบัณฑิตสมควรแล้วหรือที่จะได้ยกย่องชมเชยทุกคนที่พบปะ บัณฑิตหนุ่มรีบชี้แจงว่า คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ล้วนแล้วแต่ชอบการยกยอปอปั้น ใครจะเหมือนท่านอาจารย์ล่ะ ขอรับ ท่านอาจารย์ไม่เคยหวั่นไหวจากการยกย่องชมเชยใดๆทั้งสิ้น อาจารย์พยักหน้าพลางกล่าวว่า ถูกต้องเจ้าเข้าใจถูกแล้ว บัณฑิตหนุ่มค้อมศีรษะคารวะกราบอาจารย์แล้วยิ้มแย้มเอ่ยขึ้น บัดนี้หมวกของข้าเหลือแค่99 ใบแล้ว